เมื่อทงค่ะเมื่อทงปีปีน้องๆไอ้ก้อยเสพผู้ปั่นแห้งโกโก้กูโกนกุทีกูตางตะมดตางเสงค่ะเนาะอ๋อค่ะเมื่อได้ในก็เป็นวันที่28เดเลื่อนทอนที่12ปี2อง,งเฮง๙เค่ะในตอนรายการเฮาค่ะในวันเมื่อได้ในก็เตอ่อ,อนปีปีน้องๆเฮาค่ะมาถ่อมด้วยลองต่างเปิงเป็นเงาลายอันเกิดขึ้นที่นในเมืองห่มตุม่มใน่ค่ะ เขาขามาถ่อมด้วยขนน้อในกอตับซึกมานเอากองยื้อกวนกว่าเก็บศักศสีลรักฐานตีอันเขาจุดเผาฆ่าตายกวนวานส5สิาก็ตีเมืองยางเหลียงนั่นในข้าออกับไก่เลยลองกวนเมืองยางเหลียงส5สิากอญาติตับซึกมานเอาไฟจุดเผาเสีฆ่าตายแปดตีเจวิพงผู้โซเมืองยางเหลียงเมื่อวันซุกดีปนมานั่นสี นั่งหื้อตีต่างตั้งพิษไหลตีลุมตะลาลมฟ้านั่นตับแกดเคเจ้าเคือย่างเหลียงเคแ f นตปืนเผาให้ออนกันหาสักเยลักฐานเสียวและส่งปันเขาไหนออเมื่อพองปีไผ่นองมั่นค่ะอันมีก้นหายหลายนั่นอ้อน,นกันกว่าหาขึ้นศักเีลักฐานเหมือนจึงหนังโคใจ่เนาะโคใจ่าสุนโตก้นเจืออันญ่าเอาตายนั่น ฝ่ายนึ่งตั้งหนึ่งกอตับซึกมานคัดใจหมดอดยาแปดสักเสียเสียวและปลายอ่ากะเอากองยืดหลอกเงิดอ่าปันภัยกว่าจาตีหิ้มนั่นในะคะ่ะวะในการกวนจื้ออันหายหลายไว้นั่นป้าตั้งผูหับการโอ้ป้าผููหับการคะ่ะพี่นอ้องค่ะป้าผูหับการจุ้มเซบเดอร์เชเรนสองเกาะจุ้มเขาในคะ่ะเงางินมีดีเมืองอังกฤษส มีกิ่งแพกูเมิ้งเมิองเหตุการณ์จอยเถียมก้นตกกินเขาโลดก้าอันเขาขี่กว่านั่นก่อหญ้าเอาไฟเผาแปดในออกกวนวานพลูโซ,โซลาดกว่าที่สื่อข่าวทีวีปีว่าในวันนั้นตับซึกมาในห้ามเฮไว้โลดก้าแลก้นกว่ามาเนือตางก้านั่นตังเ,งเสียงเสียวและเอากองยือ้อเอาน้ำมันโลดหัดใส่ ตัางกาตัางก้นปอยอก็เอาไฟเผาแปดมดมังก็ยังไปตายเผาลิบเผาเลียงแปดว่าจังไนในข่าวเมียมาน่าก่อเตรียมว่าก้อนอันายหลายไว้นั่นป้าตางก้นอยู่เว้งลอยคอสิออกตางกว่าป้าเจ้าของปั๊มน้ำมันแหล่ก้นเหตุการณ์เจ็ดเกาะอันโตต่างน้ำมันเสียวและเตกกว่าส่งตีเว้งวอลาเค ก้นวันอันเตกว่าซื่อก้าตีลอยขอกอบา้าก้นวันอันปลายปางตึกกอบ้าเหนายาวยอนเปอดโตตายเคียมไม่หมดเยาวแลอําคู่ว่าเป็นภาย,ายพ้องในะคะออกโหลดก้าอันยาไฟเผานั่นป้าก้าหลงสามล้ำกาอ่อนสมล้ำโทราจีสองล้ำโหลดเคือง5าล้ำปลา,าต่างกาต่างน้ำมันกาต่างยายาเจ้าหนะะ่ยในข ไหว้เศดันเยาวก้นวันหิมหอมอ่านโโหปากมันภัยกออัมหัตเสีอ่อนกันปลายเพมดเนี่ยคะ่ะไพ่กออมหัดอยู่สีอ่อนกันปลายเพมดเกี่ยวกับเลยลองไล่เหตุตั้งสางตับซึกมานอันคุกห้ยลียุบพานลงหลังจังหนในหมู่ซุ่มในเมืองนอกเมืองปากปายป้าเจมี่อยู่แอนเขาก็ออกหลีกปืนเผาสารคาทาวแห้งตับแกดแค่เจอจัดย่างเหลียงเขากว่า รับซึกมานอันก่อ,ก,อการให้นั่นเป็นตับคามายา108อันมีดใตตับจุ่มหลงหมายโคกกซึ hope hope. ่งหือกออมย่อมไหลเตือนตีตอบแดนตึกตอ8ดถึงตีว่าจังไหนคะออค้าขอมูนอันในก่อะไรเปึงอิงออกมาดีห้องการข่าวเงาหางเสีงใต้เนี่ยคะ พี่น้องเฮาวขาเพราะว่าข้าวคามาด้วยค่ะเนาะเงาล้ายรองตั้งทีอันเกิดขึ้นทีในเมืองโฮมตุ่มในเนี่ยค่ะก็ทีลยว่าเป็นรองทีอันยุบพ,พานค่ะดาะอําทางทีเป็นค่ะนะก้อยกามันก็เป็นกว่าเย้าค่ะข่าวเงาอันในก็ลือหลังลงกว่าโตตั้งโลกโตตั้งหลงฟ้ายาวเวย้าเนี่ยค่ะรองเฮสางซุเนี่ยนคคะนะเยวแลวในวันเหมือนในก็เฮาวขาทเลยหันว่าอันเป็นตับซึก จ้าเคอหลายๆตับซึกค่ะเนาะอันออกมาปึดยื้ออ่าซึ่งมันนี่ก็มีหลายๆเจ้าเคอค่ะอ๋อมีหลายๆเจ้าเคอค่ะว่าที่เป็นยางเพิกยางเหลียงขางชางจังได๋ค่ะเนาะปยก็ตับเกียดขก้นเมืองค่ะเนาะอ่าจไเป็นปากตึกกันตั้งึกมนเฮ็ดจังได๋อ ออกาลูกดีในเสียวแหลกกาเนิดมาด้วยลองตั้งเปิงเปลี่นที่เมืองใต้อีกหนึ่งคันเนาะดีในเมืองใต้คาลูเป็นจึงหือมีจึงหือเนี่ยค่ะนะจุ้มยิบกองกลางเขายื่หื่นหลังหนึ่งดีนำำําค้ามีคนหลุดตายหนึ่งเกาะมาเจ็บแห้งหนึ่งเกาะเมื่อว่าในกั้วขาวในวันที่้าเ,เหลัอนทน12ปี2เหงา18 6คำนั่นมีคนยิบกองหาถึงหกเกาะค่ะเนาะ เข้ามาดีในเฮือนหลังหนึ่งอันมีในปอกอ่องแมตตาเว้งนำำําค้าเจตอนหมู่เจเมืองได้ปอดห่องสีเอากองยื้อใส่ก้นดีในเฮือนมีก้นลูกตายหนึ่งกอ็อ่อนใจก้อนหนึ่งก็ะเลยหมาเจ็บแห้งเสียมก้าคะเนาะเอาน้ามันโลดหาดใส่เฮือนสีขีดไฟปล่อยใส่กัดกาและอําต้นไม้เฮือนไหนคะออก้นเมืองนําค้าก้อนหนึ่งลันใหน็ดีจมเงาห่างเสียงใตว่า เฮาคาแต่และินนอยู่หิ้มจําเขาใครเนเคลนได้ก็ว่าเคลืนอันเปิ้นเข้ากว่ายื้อนั่นเป็นเฮือนใจหนุ่มเขาในคะว่าเมื่อเปิ้นเข้ายื้อนั่นมันออยู่เฮือนสัญญาใส่กนอันมาอยู่ที่เฮือนเขาเป็นกนหนุ่มก้อยมากกองเตืญาติเป้มันหี่ยวและแขนมันเสตายทั้งทีลูกอ่อนใจนั่นซ้ํามาเล่นเกมที่เฮือนนันอายุเตมีม13คบนั่นก็ญาติก็ขอและตีขอ เนาะใครเป็นแห้งไว้ไล่ซวงเลือดไว้เนาะต่อเลียวในเตอะออไล่ไล่ไล่สร้างเลือดไว้หลายเตาเนี่ยค่ะพีนคคะ่น้องค่ะหลายเตาเนคะ่ะอ๋กอกวนหายเจอนั่นในยังปายเอาน้ํามันทาสีหาใส่ทีเฮือนสิเอาไฟขิดปล่อยใส่ก้ามลีแลอําตันเลยเป็นรองไฟไมเ้เฮือนนำค่ะอ๋อก้นนําคําสืบลานในเทียงวาก้อนอันมายืน,นั่นย้อนเปว่า ยอ้อนเปออ่าเอาเงินค้าโคของสั่งกว่าและโจรได้ทีอ่าใจอาบตังใจมายื้อกน้นมาจุดเฮิอนจึงนั้นกล้วยมีลองตั้งจิงเฮิอดีกันแต่ก็ออําไรโคไหนคะอ่อเกี่ยวกับเลยลองในเสก,นำำนำำก้นนาคําก้นนําคําเทียงก่อนหนึ่งาลาดวะลงใจหนุ่มนั่นเป็นก้นเก็บขวอนเป็นก้นเก็บออยอนอํมค่ะลงใจหนุ่มนั่นเป็นก้นเกี่ยวคองจอม ซึก S แอสในข้าวต้าวสองถึงสามวันดีจะเว่งนำคำห่่ามีร้องสุกยุงไหวเนะีคะเมื่อคำวันทีเศร้าสี่ย่ำเตงขึ้นปายเหยียบเข้ากลางไหนวันทีเศร้าหานั่นเคลื่อนสองหลังอันมีในวานหนองมา่าหญ้าเปินเอาหมากปล่อยใส่เป็นเฮือนผิวเป็นเฮื่อนผูเกี่ยวค้องอา, S H L, าซีแสแอระเคลื่อนผูเข้าจุ่มปาติโฮเซ่เนะคะ่ะออ วันทีเศร้าหาเหล่นทวน12ปีสองเห็นศร้าเอก้อนซึกฝ่าย s อ p พพมาติ่งยอบกว่าปู่เกลแลก้นวันน้องก้องน้องมามานห้องน้องกวางตั้งเซงเก,ก่าก็ถึงมาวันทีเศร้ากเหลื่อนทวน12บปีสองเห็นเศ้าโอเอดแตะขาปล่อยมาปั่นขึ้นเห่าในออก้นนาคําว,นะนนำำว่า ลองตั้งเจอหนอันหนึ่งแลอันหนึ่งจ่องมีลองเกี่ยวค้องกันหฮือในนั่นแต่อาขู่วาลาก็มีจุ้มที่สมอันไข่เกา้าไฮใตต่อไต้ทางพิษทางเปึงกันสิมาเฮือไหนก็อําโู่เป็นหฮือก็อย่าอันไล,ล่ขามไล่ลู่ล่ซุ่มไหนเป็นขึ้นไต้เป็นลูกแม่ไตก้วยเอ็นแห้งเจอคือก็แตกยายแลลรีเสลายรีเจ็บใจแทะๆวาจังหนังไหนไหนอ่อ อ๋อค่ะพี่นอค่ะอันนี้ก็คอมมลอันนี้เลยปึ้งอิงออกมาที่ห้องการข่าวเงาห่างเสียงใต้ออกไว้นะค่ะอ๋อยืนจมพี่นอค่ะกูก็ดีหับถอมปันแห้งค่ะนะหนังหือทดี่โคเงาไล่คดตันกูมือวันนั้นก็แคนต่อเดวไว้ซับสักใครค่ะเนาะบ่มีลองหลากหลายสารซจึงหือไหนทดี๋ยวเอามาปืนผผารัานในปันให้พี่นอค่ะเลยคับพูเงาไล่คดตันกว่าอยู่ในค่ะอ๋อยืนจมอย่างนําถึงกูก็กูก้นค่ะอ๋อค้าเหม่ยสงฆะ